กินดีๆคลิปนี้มันจริงจัง กราบสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องอย่าหาเฮ็ด Channel วันนี้เราจะไปล่างูครับ ซึ่งเนื่องจากแบบ เห็นอะไรแม่งยิงหมดเลยสับกูจะยิงให้หมดเลยกูเห็นอะไรตะกล่องกูเห็นมูอย่าของกูกับสียิงอ่ะกูเห็นในข้องกูเห็นอย่างกูยิงไปเลยเอาง่ายๆอ่ะมือนี้แบบ คือผมยิงเนี่ยแบบ นิ้วนี่ยางในข้องนี่นิ้วสิกดถ่ายจะสีเลยโอ้ แม่งเอ้ยไปครับจะได้กับติดตามเลยครับมือนี้ก็ วู้ อย่าว่าฮู้ไป
นี่ครับพี่น้อง ไปหาตีงูครับ
ได้หรอเดี๋ยวไปดูเป็นไป
ตีงูสิง
ทางหาที่ได้
อยู่แถวๆคอกนะครับ มาสามคนคือเก่าครับพี่น้อง
ผมยังมากมาย
ผมมีแค่อย่างเดียวครับ
เดี๋ยว ย่างไว้เรื่อยๆนะครับหาตามศอกตามมุมไปเรื่อยๆครับ
โอ้แม่เจ้าทุกคนดูตอนนี้เราเจอมะมี่ป่า โอ้น่ากินมากทุกคนเราจะรอให้มันสุกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปกินตอนนี้เราเดินทางต่อครับ
ทุเรียนคนบ้านนอกครับ เนี่ยเป็นป่ามันของผมเองนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่หรอก แต่เราไม่เน้นตรงนี้ครับเราหากินครับ
ไปครับ ง่ายๆคือปวดมือ
อย่าท้อครับ
ไม่ใช่แสบดาว
นี่ไงว่ากินค่ะ
โอ้แม่เจ้าทุกคนอย่าเสียงดังมันอาจตื่นได้ทุกคนตอนนี้เราก็เจอสัตว์ที่เราตามหาไม่คือสัตว์ที่เราแบบเดินผ่านมาเจอนะทุกคนดูทุกคนทุกคนน่ากลัวมากโอ้ ดูสายตาของมันเหมือนสายตาเพชฌฆาตทุกคนน่ากลัวมากโอ้ทุกคนตอนนี้เราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะทุกคนเราจะปล่อยสัตว์นี้ไว้นี่เลยนะทุกดูครับสัตว์ชนิดนี้เราเจอแล้วครับสัตว์ที่เราตามหาเราจะให้เพื่อนเราจับเลยครับโจะจับ
โอ้แม่เจ้า
โอ้แม่เจ้า กับแก้ม <laughs> โอ้
ดูไม่จับ
มันคือเขียง <laughs> ไปกันครับตอนนี้เราจับเป็นยาครับ แล้ว
ไปครับใส่ถุง
สีถุงเขียนโอ้แม่เจ้าสัตว์นี้เป็นสัตว์ที่น่ารักและเป็นสัตว์ที่ผู้คนชอบมากเลยครับดูครับ
ไป กับเกมเรา
เราจะจับโอ้ จับโอ้
อร่อย
ไม่เราจะทำเองตา เราจะทำท่าทาง แบบให้มันสู้ดูมันสู้ครับดู
ชนิดนี้นะครับมันก็จะอร่อยนะ
<laughs> แล้วนี่เอาใส่เปล่าบอเฮ็ดเอาไว้จะสีแล้วเฮาสีอันนี้แหม เฮาสี
เราก็จะไปก้อยกิน
<laughs> ไว้สับผัดครับตัวนี้มันซึ่งมันเป็นเขียด
มันก็มีมันก็จะลูกกันนะครับ
มันไม่ใช่อันนี้ มันกินได้นะครับดูครับเราจะให้เด็กเราอ้าปากโชว์ อ้าปากสู้กับมันนะครับ ครับ
อร่อย
ดู ดู ดูครับ แบบเป็นสัตว์ที่น่ารักมากเลยครับดูมันเชื่องครับตอนนี้เราก็จะปล่อยมันไปครับเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก
แต่ผมก็ไม่เอาครับเพราะว่าบ้าน
ไปครับเดินทางต่อ
จบ
ไปตอนนี้คือแบบเราเจอสัตว์มากมายครับในการเดินป่าแล้วก็เจอแบบพรานที่เราพาเราเดินทางแบบดูครับตอนนี้เรา
แต่ผมก็รู้สึกหอมขี้คนมากแล้วครับโอ้โห
ดูครับ ดูทุกคน เราเจอแผงโซลาร์เซลล์ป่าครับ ซึ่งมันเกิดเองครับแผงโซลาร์เซลล์แบบ ผลิตไฟนะครับทุกคน เป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบป่า ซึ่งเราจะเอาไว้แล้วตอนกลับเราจะขโมย ไปครับเดินทางต่อโอ้แม่เจ้าตอนนี้เราเจอหอยนางรมนะครับ ซึ่งเป็นสัตว์ที่แบบเลื้อยคลานตามถนนแบบวิ่งเร็วที่สุดมากเลยนะครับทุกคนเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูครับ สันนิษฐานครับว่าสัตว์นี้มันเร็วแค่ไหน ดู อาปาก <laughs> เฮ้ยแม่กอง โอ้
มันก็จะเหมือนหอยนะครับตัวนี้
เขาจะเอาหินออกก่อนเพราะว่ามันกินสดได้สัตว์ชนิดนี้เด็กคนนี้กินทุกอย่างครับโอ้ ได้มา
มือเตรียมจบครับ ผมจะกินให้ท่านผู้ชมดูเป็นนิดหน่อยนะครับเพราะว่า
มา เอาหินออกอีก เด้อ
มันเสียดายของ ส่วนน้ำมันก็จะหวาน
น้ำมันก็จะมีรสชาติหวาน ดูครับท่านผู้ชม ดู เด็กคนนี้ดูเอาเทียบกับปลาครับดูครับว่ามันจะเหมาะปลาไหมหอยนางรมชนิดนี้
แค่นี้มันไม่อิ่มแล้วครับต้องหาเยอะๆนะครับผมจะไปล่ามันนะครับ
ตอนนี้เราจะกินก่อนครับหนึ่งตัว ไปครับ
ไปกัน หมดแล้วครับ
ไปลุยโอ้แม่เจ้าตอนนี้เราเจอกิ้งกือทะเล
ต่อ Let's go.
ตอนนี้เราก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญ ในการชิมอาหารซึ่งเป็นหนุ่มคลาสสิกคนหนึ่ง อาจเป็นได้ตอนนี้เราจะดูการเดินทางของมันครับดู มันวิ่งเร็วครับมีขาเยอะเยอะกว่าคน ดูครับโอ้ ดู ดู ดูว่าโจคือกาจ้าปะ
ลองมันกัด
ส่วนนี้นะครับ เอาแบบแกะเหมือนกุ้งนะครับแกะลนขามันออกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ เอาลิ้นแตะนิดหน่อยแล้วก็ชิมน้ำมันก่อนครับแล้วรสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆนิดหน่อยนะครับเพราะว่า ถ้าท่านผู้ชมได้กิน <laughs> ขี้มันจะอร่อยกว่านี้นะครับ ขี้มันออก มันหวานส้มๆเขาเรียกว่า
ซึ่งเด็กชายคนนี้
ขี้เปรี้ยวหวาน
นิยมกินสดอย่างเดียวครับ ดูเขาจะกินสดโชว์ครับ ดูอาปะ บออาปะเลย
อ้ำ
เฮ้ยเอาดีๆกินดีๆคลิปนี้มันจริงจัง <laughs> ไปครับเราจะเดินทางต่อครับ ตอนนี้เราก็
ก่อน
ตอนนี้เราเดินทางต่อครับแม่งไอสัตว์ตอนนี้เราไม่ถึงคลองสักทีครับเพราะว่าเราเจอ
ไม่เป็นไรครับเหลือสองตัวไม่ได้เข้าคอ
สัตว์ประหลาดมากมายครับ
ไม่ได้เข้าคอผมครับเหลือสองตัวเหมือนเดิม
ไปครับ ไดโก โอ้ทุกคนวันนี้เราเจอแล้วนะครับทุกคนนี่คือลำมันทุกคนเราไม่ต้องทำอะไรมากนะทุกคน นะทุกคนวันนี้เราไม่เอางูแล้วนะครับไปไป ไปเลย โอเคครับทุกคนเราจะเอาไปเลยนะครับทุกคน ดูครับผมก็จะแบกไปคนละมัดเลยนะทุกคน ไปกันทุกคนเราจะเอากลับบ้านก่อน Let's go ครับมื้อนี้ก็ พ่อจำนี่แหล้วครับแม่งเด้ ตอนแรกก็ว่าสิไปคลองนะครับเพราะว่าไปบ่ฮอดยางเมื่อย จะได้ดอกขาลอยเบิดแล้วหมอนี่ก็เอวหิวข้าว ก็ต้องกลับบ้านก่อนครับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็สิย่างให้ฮอดคลองคลิปย่างให้ฮอดคลองสำหรับพ่อมื้อนี้ก็บ่ได้ตีงูได้เที่ยวซุ่มเบิ่งสัตว์อิหยังส่ำนั้นนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับเพื่อให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปบ่ต้องแบบพอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจั่งใดผมก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามผม ส่วนเด็กใบ้คนนี้ผมก็สิ ถิ่มไว้นี่แหละอยู่ไร่อยู่เถียงอยู่นาตอนนี้ก็สิได้เวลาย่างกลับเรือนแล้ว ก็สิมาปิดคลิปก่อนเพราะว่า จะได้ล่ะ ต้องปิดคลิปแล้วก็ย่างกลับเรือนก่อนเพราะว่าว่าสิไปคลองมันไปบ่ฮอดพอเทื่อจั่งใดก็ ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไป
ไป